รู้แล้วน้องลิซ่าพูดอะไรสำหรับตอนเริ่มต้นเพลง My Only Wish ต้องเรียกได้ว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่า และก็เป็นของขวัญ Merry Christmas ที่พิเศษอีกหนึ่งปีมากๆค่ะสำหรับการปล่อยเพลง cover My Only Wish ของแม่บริตนีย์สเปียร์ที่ cover โดยน้องลิซ่าแถมยังมีการทำ MV จัดหนักจัดเต็ม เรียกได้ว่าร่วมงานกับบุคลากรระดับโลกมากมายค่ะน้องลิซ่าจัดเต็มเพื่อแฟนคลับจริงๆ ให้ดูฟรีด้วยนะแม่ ซึ่งตอนนี้ยอดวิวเข้า 13 วันก็ปาไปที่ 8 ล้านแล้ว ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาค่ะ เก่งกันมากๆเลยแฟนคลับที่ไปฟังกันอย่างถล่มทลาย คลิปนี้ขอพูดถึงจะมีซีนหนึ่งที่ต้าวลิสเนี่ยเดินเข้ามาในร้านกาแฟอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีการถอดโค้ทสีเหลืองออก แล้วก็หลังจากที่พนักงานมาเสิร์ฟของให้น้องลิซ่าแล้วก็จะมีจดหมายดอกไม้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรบ้างนะคะเนี่ยน่าจะเป็นซองกาแฟแหละ ตอนพนักงานมาเสิร์ฟน้องลิซ่าก็บอกว่า Merci beaucoup
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
ในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแปลว่าขอบคุณมากค่ะ แล้วเป็นการขอบคุณที่น่ารักและก็หวานหยดย้อยจริง ๆ เลย และนี่ก็คืออีกหนึ่งเกร็ดที่นำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันพิเศษสุดๆไปเลยต้าวลิเป็น My Only Wish ที่ดีต่อใจจริงๆค่ะ ฝากทุกคนเข้าไปชมกันเยอะๆนะคะ ให้สมกับที่น้องลิซ่าตั้งใจผลิตผลงานชิ้นนี้เพื่อพวกเราแฟนคลับจริงๆ
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me.